สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องประทับใจส่วนตัวนะคะ มาเล่าสู่ทุกท่านฟังนะคะ เรื่องของการเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างในสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์มีการก่อสร้างมากมายไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ตึกรามบ้านช่องนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันประทับใจก็คือ การเก็บอุปกรณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องจักรยนต์ต่างๆนะคะ เขาจะเก็บโดยมีป้ายบอกถึงความให้เราระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วเขาก็เก็บอย่างดีมีการบล็อกนะคะไม่ให้ผู้คนภายนอกเข้าไปวุ่นวาย แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่สัญจรไปมาค่ะ และนี่ก็คือความประทับใจที่มาเล่าสู่ฟังวันนี้ค่ะ